สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาเซียนนิวนะคะ กับพี่เหน่งนะคะ
กับพี่นุชค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบ สบายๆนะพี่นุชเอาเรื่องที่อัปเดตหน่อยก็คือเรื่องของกัมพูชานะคะกับประเทศไทยที่มีความขัดแย้ง
เนาะค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เราก็เลยอยากจะไปขุดดูว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยเขามีเศรษฐกิจอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่แบบเอ๊ะมันเกิดการปะทะกันชายแดน
ใช่
แล้วก็คลิปหลุดอะไรต่ออะไรเนี่ยมันทำให้ทุกคนแหละเกิดข้อสงสัยว่าทำไมฮุนเซนถึงจะต้องออกมาปะทะกับปล่อยคลิปแล้วก็ปะทะกับรัฐบาลไทยนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ อืม เนาะอืม
ซึ่งหลายอย่างเราเคยตั้งข้อสังเกตมาตั้ง
อืม
สองสาม ปีแล้วล่ะ เพราะว่าเราตามข่าวอาเซียนมาตลอดนะว่า
ค่ะ ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยนักลงทุนไม่เข้าไปเลยนะ
จริง
มันแปลกมากข้ามไปลาวก็ยังพอมีนะเรื่องเกษตรนะ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ข้ามไปเวียดนามแน่นอนแล้วเขาก็มาไทยแต่ว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งสีหนุวิล
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งที่กัมพูชาเองที่พนมเปญเองเนี่ยไม่ค่อยมีนักท่องเอ้ยนักลงทุนไปลงทุนนะคะแต่ว่าเขาก็อยู่ได้ด้วยอะไรนะพี่นุชพวกเกษตรสินค้าเกษตรที่ส่งมาบ้านเราหรือส่งไปจีนนะแต่มานั่งคิดดูนะมันได้นิดเดียว
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะพี่เหน่ง
แล้วประเทศทั้งประเทศเนี่ยมันเอาเงินที่ไหนมากินเราก็คิดแบบบ้านๆนะคิดแบบคนทั่วไปนะพี่นุชว่า
อืม อืม ค่ะ
เราต้องมีรายรับอะรายรับมันมาจากไหน
ใช่ค่ะ อืม
เราก็เคยสงสัยอยู่ละว่าไอ้เรื่องที่มันเทาๆแล้วก็คาสิโนนี่แหละมันคือรายได้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยมั้งตอนนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ของกัมพูชานะแต่นี้เราก็เลยไปดูพี่นุชพี่เหน่งก็เลยไปรื้อข้อมูลมานะจะมาคุยกันเขาก็บอกว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อ๋อค่ะพี่เหน่ง อืม
ธุรกิจคาสิโนเนี่ยที่เขาอ้างว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาจนเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นน่ะความจริงแล้วมันเป็นนักท่องเที่ยวคาสิโนพี่นุชมันไม่ใช่แบบว่าไปท่องเที่ยวแบบบ้านเรา
ค่ะ อืม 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 จำนวนมากเลยเนาะ
ไปทะเลไปวัดไปเขามันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นนักท่องเที่ยวคาสิโนแต่นี้
อืมอืม ใช่ ค่ะ
ก็เลยต้องไปค้นหาข้อมูลทางคาสิโนเพราะว่าคาสิโนเนี่ยบางประเทศผิดกฎหมายบางประเทศถูกกฎหมาย
อืมอืม ใช่ค่ะ อืม
ก็เลยไปดูที่เว็บไซต์
ค่ะ
mundo video dot com ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเว็บไซต์ที่รับทำพวก
อืม อื
gaming หรือว่าปั่นสล็อตรับบริหารจัดการอะไรพวกนี้มันก็เลยมีข้อมูล
ม อ๋อ อืม
ถ้าเราไปหาข้อมูลข่าวธรรมดานะพี่นุชมันไม่มี
เราไม่น่าจะเจอนะ <laughs> มันอัน underground นิดนึงนะ
เออมันไม่เจอ เขาก็บอกอ่า ใช่ใช่มันจะมืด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 ดำดำนิดนึงนะดำดำเทาๆเขาก็บอกว่า
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นเว็บไซต์ด้านคาสิโนแล้วก็ entertainmentcomplex นะเขาบอกว่า
ค่ะ
ธุรกิจคาสิโนของกัมพูชานะจะแข็งแกร่งมากเลยแล้วก็จะสร้างรายได้มากนะ
อืม ค่ะ
ในปี สองพันยี่สิบห้า คือปีนี้นี่เขาวิเคราะห์ไว้อย่างนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเฉพาะแค่เดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ตอนที่ยังไม่ปะทะกับเราเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
เดือนเดียวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวคาสิโนนะเข้าประเทศไปแล้วประมาณ
อืม
หกแสน กว่าคนพี่นุชนะทั้งๆที่มันไม่ค่อยมีนะ
อืม จำนวนมากเลยนะคะ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนี่ยนะ
อืมๆ อืม
เขาบอกเพิ่มขึ้นจากเดือนมกราคมปีที่แล้วนะเพิ่มขึ้นถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และที่น่าตกใจก็คือไม่ตกใจหรอกก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นักท่องเที่ยวเหล่านี้
<chuckles> คนที่เข้าเที่ยว <chuckles>
เป็นนักท่องเที่ยวคาสิโนที่เป็นคนไทย เวียดนามแล้วก็จีนโดยไทยเนี่ยมีถึง
อื ม อือฮึ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ๊ย
เวียดนาม สิบสี่
ค่ะ
แล้วก็จีนที่บอกจีนไปท่องเที่ยวไปอะไรเนี่ยนะเป็นนักคาสิโนทั้งนั้นอะประมาณ
อื้อฮือ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะพี่นุชอืม
จำนวนมากขนาดนี้เนี่ยทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมตอนปิดปอยเปตแล้วถึงเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
มีการที่เกิดความขัดแย้งเนอะในชายแดนเยอะกันขนาดนี้นะคะ
อืม อืม
เขาบอกว่าการท่องเที่ยวคาสิโนเนี่ยที่จะเอาขึ้นมาเป็นหลักเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาอืมเขาไม่ได้เขาไม่ได้ติดป้ายเป็นแค่คาสิโนนะ บางที่เขาติดเขาบอกว่าเขาตัวเขาเป็นรีสอร์ท
อืม อืม
แต่เข้าไปก็คือเป็นการเล่นคาสิโนเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เอ่อ facility ข้างในก็จะหรูหราหน่อยนะคะ
ใช่
โดยผู้เชี่ยวชาญในกัมพูชาเนี่ยเขาพูดว่า สอง กิจการ ที่ ประสบความสำเร็จมากนะคะในกัมพูชาก็มีนากาเวิลด์นะคะในกรุงพนมเปญนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นของกลุ่มนากากรุ๊ปนะคะที่อยู่ในฮ่องกง แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะเป็น ดี เอ็น เอ Star Vegas นะคะในปอปอยเปตนะคะ อันนี้หลายคนอาจจะรู้จักว่าเพราะว่าเป็นที่นิยมของนักเที่ยวคาสิโนชาวไทยอย่างมากนะคะ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีคาสิโนหลายสิบแห่งตามแนวชายแดนประเทศไทยพี่เหน่ง
อืมเนื่องจากว่าเราเนี่ยทำข่าวอาเซียนกันมาเป็นสิบสิบปีนะคะไอ้การที่เราจะต้องเข้าไปดูพื้นที่เนอะของเพื่อนบ้านว่าตรงไหนเป็นอะไรเพื่อจะเอามาทำกราฟิกทำอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
เวลาเราเข้าไปตามชายแดนนะตั้งแต่อุบล
ใช
สุรินทร์บุรีรัมย์อะไรต่ออะไรไล่มาภาคตะวันออก
่ ค่ะ อืม
มันมีคาสิโนทุกช่องทางเลยนะทุกเรียกเรียกอะไรนะไอ้ด่านผ่านแดนทั้งหลาย่เนี่ย
อืม ใช ใช่ค่ะ
มันมีคาสิโนหมดเลยมันมีจำนวนมากๆอยู่นะพี่นุชเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
คาสิโนเนี่ยไม่ต้องสงสัยละมันทำเงินมหาศาลให้กับ
อืม อืม กัมพูชากันเนาะ
อย่าเรียกอย่าเรียกว่ารัฐบาลกัมพูชาเลยอาจจะเป็นตระกูลเดียวก็ได้ไม่รู้เขาเอาเงินเข้าประเทศหรือเปล่านะเพราะว่า
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ
ภาษีอ่ะนิดเดียวที่เข้าประเทศนะแต่ที่มันไม่ที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยมันอาจจะเข้าใครก็ไม่รู้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมคาสิโนนะเขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
กัมพูชามีรายได้จากคาสิโนมากถึง
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันล้านบาท
อือหื อ
ดีกว่าทำ
ตายละ
นิคมอุตสาหกรรมอีกนะพี่นุชนะ
เนาะ ใช่ค่ะอืม
แล้วก็แล้วเขายังบอกว่าแล้วเขาก็คาดด้วยนะเขามั่นใจนะปีหกแปดเนี่ยนะจะมีนักท่องเที่ยวคาสิโนนะคะไปเยือนกัมพูชากัมพูชาถึงเจ็ดล้านคนโอ้นี่เขา
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
คาดการตัวเลขพอๆกับก่อนโควิดเลยนะเขามั่นใจมากว่า
ค่ะ เยอะมากนะ
คนจะเล่นคาสิโนในบ้านเขาเยอะนะคะ
เออเออ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยจะออกใบอนุญาตคาสิโนเพิ่มขึ้นอีกนะคะจะออกให้เพิ่มขึ้นอีกแล้วด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยนะไอ้เว็บไซต์ด้านการพนันด้านคาสิโนเนี่ยมันถึงบอกว่า
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
กัมพูชาเนี่ยนะ
อืม
คือศูนย์กลางของการท่องเที่ยวคาคาสิโนแล้วก็
อืม
gaming
อือหือ
ของอาเซียนเป็นอันดับหนึ่งเลยพี่นุช
<chuckles> อย่างแท้จริงเลยเนาะ เพราะว่ามูลค่าเขาสูงเหลือเกินแสนกว่าล้านเลยแน่
อืม
มันน่าสนใจนะคะว่า ถ้าเกิดว่าในเรื่องนี้เนี่ย การที่ไทยเราเองก็กำลังจะมีกฎหมายในเรื่องของคาสิโนเนอะ
อืม
แล้วก็กำลังจะเข้ารัฐบาลในมีการพิจารณาแหละว่าจะใช้ไหมไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย
อืม
มันจะไปกระทบกับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาหรือเปล่าเนาะ
อืม อื้อหือแน่นอนแน่นอนที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นพี่นะส่วนตัวอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวพี่ว่าเป็นเหตุผลต้นๆเลยที่ทำให้ต้องมีการปล่อยคลิปนะคะเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าตังค์ของเขาอะนุชและไทยจะมาเป็นคู่แข่ง
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ อ่า อ่า
และที่สำคัญอีลูกค้าของกัมพูชามันคือคนไทย
ค่ะ ค่ะ แน่นอนเลยสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วถ้ามันมีถ้ามันมี entertainmentcomplex หรือคาสิโนอะไรในเมืองไทยเนี่ยโอ้โหคนไทยก็ไม่ต้องข้ามไปเล่นไง
อืม ค่ะ อืม เอาก็เล่นกันอยู่ในประเทศเนาะรายได้ก็อยู่ในประเทศเลยเนาะ
อื ม ไม่ต้องสงสัยอืมจริง
ค่ะ ที่น่าสนใจก็คือว่านะคะ เฉิงจันทานะคะ ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารธุรกิจพนันนะคะ หรือการค้า ซี จี เอ็ม ซี นะคะ แห่งสำนักเลขาธิการทั่วไปของกัมพูชาเนี่ย เขายอมรับว่าถ้าไทยเปิดธุรกิจคาสิโนแบบถูกกฎหมายเนี่ย กัมพูชาได้รับผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะการท่องเที่ยวในไทยก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ
อืม
ถ้ามีคาสิโนเข้ามาอีกนะคะ จำนวนลูกค้าคาสิโนนะคะ ในกัมพูชามันต้องลดลงแน่ๆเลยค่ะ
ใช่
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ นายจันทาก็เผยว่าถ้าไทยขึ้นมาเป็นคู่แข่งด้านคาสิโนกับกัมพูชา ก็จะต้องสู้กันในเรื่องของอัตราภาษีนะคะ ซึ่งกัมพูชาก็ได้เปรียบมาก เพราะว่าเขาเก็บภาษีถูกกว่านะ โดยกัมพูชาเนี่ยเก็บภาษีรายได้จากนักพนันพิเศษนะคะ
อืม
ที่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเก็บรายได้จากนักพนันทั่วไปเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือคงเป็นคนละระดับค่ะ นักพนันพิเศษก็คงเป็นพวก
อืม
วี ไอ พี เนี่ยค่ะ
อืม
ก็คือกระเป๋าหนักหน่อยเนาะ
ใช่
นอกจากนั้นนะคะ ต้นทุนในการทำธุรกิจคาสิโนในกัมพูชาก็ถือว่าต่ำ เอาแน่นอนค่ะ
อืม
ค่าแรงก็ต่ำนะคะ แล้วก็สามารถแข่งขันได้สำหรับนักลงทุนนะคะ อีกทั้งมีประสบการณ์สูงในการจัดธุรกิจคาสิโน เอาเขาจัดมาหลายปีแล้วเนาะคาสิโนในกัมพูชาเนี่ย
ใช่
โดยกัมพูชาขณะนี้นะ ขึ้นแท่นเป็นศูนย์กลางคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในเอเชีย อุ้ยไม่รู้เลยว่า
อืม
มันใหญ่ขนาดนี้พี่เนง
จริงอืม
ค่ะ แล้วโดยก็มีแหล่งคาสิโนมากกว่าเมืองคาสิโนหลักอย่างมาเก๊าเวียดนามเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์ซะอีกนะคะ
อืม อืม
นอกจากนี้นะคะ เว็บไซต์ บี ทู บี Cambodia เนี่ยนะคะ เผยว่าคาสิโนเป็นธุรกิจถูกกฎหมายของกัมพูชาอ่ะที่ซึ่งเปิดดำเนินการทั่วประเทศจำนวนมากนะคะ ก่อนการระบาดในปีเอ่อก่อนการระบาดโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะมีคาสิโนถูกกฎหมายในกัมพูชาถึง
อืม
สองร้อย กิจการนะคะ แต่เวลานี้เนี่ยก็ได้ได้รับผลกระทบอะค่ะ โควิดเนี่ยปิดประเทศนะคะ
อืม
จำนวนของคาสิโนก็ปิดลงไปด้วย เหลือแค่ แปดสิบเจ็ด แห่งค่ะพี่เนก
อืม แต่พี่ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่า แปดสิบเจ็ด พี่ว่ามากกว่านั้นนะ
ค่ะ
ไอ้ที่ลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนได้รับใบอนุญาตหรือเปล่านี่ก็ต้องว่ากันนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันเยอะเหลือเกินทุกช่องทางชายแดนเนี่ยมีหมดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มันมีการปรับปรุงกฎหมายด้านคาสิโน มีการจัดระเบียบมากขึ้นนะคะ ก็หลังจากโควิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยบริษัทผู้ที่ได้รับใบอนุญาตต่ออายุนะจะเปิดดำเนินการในจังหวัดหลักๆนะคะก็คือพนมเปญบันทายมีชัยสวายเรียงกำปงไพลินแล้วก็จังหวัดพระศรีหนุนะคะซึ่งก็เป็นจังหวัดที่แบบว่าส่วนมากก็อยู่ตามแนวชายแดนไทยเพราะว่าไทยคือลูกค้าใหญ่สุดนะคะเพราะคนไทยนี่เล่นเก่งมากเลยนะ
อืม อืมค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นอกจากนั้นนะก็ยังกำหนดภาษีภาษีคาสิโนอ่ะเวลาเล่นได้แล้วต้องเสียคืนให้รัฐเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กำหนดใหม่นะคะก็คือแบบว่าเอาใจนักเล่นนะเขาบอกว่าถ้าเผื่อเป็น
ค่ะ อืม
วี ไอ พี เก็บแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะรายได้แต่ถ้าเป็นทั่วไปมวลชนเนี่ยก็เก็บประมาณ
น่า ค่ะ ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องคาสิโนเนี่ยมันนอกจากทำรายได้แล้วเนี่ยแต่อย่าลืมว่าเวลาที่เราพูดถึงคาสิโนแล้วตอนนี้มันมีปัญหาเยอะใช่ไหมจากที่
อืม ค่ะ อืม ใช่
รายงานข่าวจากต่างประเทศก็จะเห็นว่าตะวันตกก็ดีจีนก็ดีบอกว่า
ค่ะ อืม
อยากให้กัมพูชาเนี่ยปรับปรุงเรื่องปัญหาของแก๊ง
อืม
call center ที่มันแอบแฝงอยู่ในตึกคาสิโนนั่นแหละ
ใช่ ค่ะ
ไม่รู้มันเป็นคาสิโนด้วยเป็น call center ด้วยอะไรสารพัดที่ข่าวมันหลุดมาในช่วงสามปีมาเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เงินที่อยู่ในคาสิโนมันไม่ใช่แค่เงินแค่คนเอาไปเล่นคาสิโนแล้วก็ได้เงินมันอาจจะมีการทำธุรกรรม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอกกฎหมายผิดกฎหมายหรือรับจ้างทำอะไรระหว่างประเทศด้วยซึ่งมันก็มีข่าวมาจากตะวันตกซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่ารายได้อีกทางหนึ่งของกัมพูชาเนี่ยอาจจะเป็นกิจกรรม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
call center ฟอกเงิน
อื
ซึ่งอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะมันเป็นรายงานข่าวที่ออกมาจาก
ม ค่ะ สหรัฐอืม
สหรัฐอเมริกาเลยเพราะว่าเขาตามจับตามดูมานานมากแล้วนะเขาบอกว่าธุรกิจ
ค่ะ
call center แล้วก็การฟอกเงินเนี่ยเป็นกิจกรรมที่กัมพูชานะถูกกล่าวหาจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ อืม
สหภาพยุโรปหรือแม้แต่รัฐบาลจีนเองนะก็คือจีนเนี่ยรัฐบาลจีนน่ะเขาดี
อืม อืม ค่ะ
แต่มันมีไอ้กลุ่มที่มันไม่ดีพลเมือง
จีนสีเทาเนาะที่อยู่ประเทศเขาไม่ได้เนาะโอ้จีนดำแล้วเหรอ <chuckles> เออ
แย่ๆที่มันเป็นจีนดำ ดำปีเลยแหละอีพวกฟอกเงินแล้วก็จีนเทาที่เทาๆเนี่ยก็อยู่ในบ้านเราอยู่ตามชายแดนอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้พวกนี้แหละที่รัฐบาลจีนเขาก็อยากจะตามกวาดล้างเหมือนกันนะคะแต่สหรัฐเนี่ยเขาได้ปล่อยข้อมูลออกมาก่อนโดยเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังสหรัฐนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างเกาะติดพี่นุชแล้วก็ได้รายงานในเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังของเขาเลยนะบอกว่าไอ้บริษัทฮุยวันกรุ๊ปเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
เป็นบริษัทด้านการเงินนะ
ค่ะ
ซึ่งแบบโยงใยเกี่ยวข้องผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เป็นคนในตระกูลฮุนนี่แหละของฮุนเซนนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะคะเครือข่ายบังคับใช้กฎหมายอาชญากรรมทางการเงินแล้วก็ของกระทรวงการคลังของสหรัฐหรือฟินเซิร์นนะคะ
อืม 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 ค่ะ
เขาก็บอกว่าไอ้บริษัทฮุยวันเนี่ยทำการฟอกเงินบอกเลยประกาศเลยซึ่งผิดกฎหมายตามมาตรา
อืม
สามหนึ่งหนึ่ง ของพระราชบัญญัติ
อืม
ยู เอส เอ Patriot นะคะตามผิดกฎหมายของเขานะคะเป็นภัยต่อระบบการเงินของสหรัฐนะคะแต่นี้เขาบอกเขาเจออะไรบ้างพี่นุช
อืม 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 ค่ะ
สิ่งที่กระทรวงการคลังสหรัฐเจอก็คือหนึ่งบริษัทไอ้ฮุยวันกรุ๊ปเนี่ย
ค่ะ อืม
ไปช่วยฟอกเงินจากการโจรกรรมทางไซเบอร์พี่นุชที่ดำเนินการโดยเกาหลีเหนือเวลาที่เรามี
อื ม อืม
ข่าวว่าเฮ้ยมันมีการแฮ็กเงินคริปโตใครวะมือมือแฮ็กอะไรเงี้ย
ค่ะ อาค่ะ เออ
นี่เขาไปตรวจเจอว่าครั้งหนึ่งที่มันมีการแฮ็กเนี่ยคนที่แฮ็กเนี่ย
อืม
คือเกาหลีเหนือ
เป็นชาวเกาหลีเหนือ
และคนที่ฟอกเงินให้เนี่ยคือบริษัทฮุยวันกรุ๊ปโอ้โหนี่มันเป็นหนึ่งในนั้นนะที่เขาเจอ
อ๋อ โอ้ อา
และอย่างที่สองนะฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยยังฟอกเงินให้องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
ก็เยอะแยะอย่างที่เรารู้นะ
อืม
แบบพวก call center หลอก
ค่ะ
scam สารพัดเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ในอาเซียนกี่ที่ล่ะก็แถวแถวบ้านเราเนี่ยชายแดนนี่แหละนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
และอย่างที่สามก็คือทำการหลอกลวงให้ลงทุนไอ้ตัวเนี้ยนะมันทำการหลอกลวงให้ลงทุน
อืม อืม
ในสกุลเงินดิจิตอลโทเค็นทั้งหลายอ่ะเออที่แพลตฟ้อร์มที่โดนกันทีละร้อยล้านสองร้อยล้านอะไรนี่แหละ
โอ อา ค่ะ อืม
ไอ้พวกดิจิตอลโทเค็นเนี่ยมันมีทั้งแบบที่ถูกกฎหมายแล้วก็ไอ้แบบ
อืม ค่ะ
scam ที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ยนะซึ่งในขบวนการพวกนี้เขาจะรู้จักกันในนาม
ค่ะ
อ่าขบวนการเชือดหมูหรือ Pig Butchering นะคะซึ่งอันนี้แหละที่เขาตรวจเจอพี่นุชที่กระทรวงการคลังของสหรัฐตรวจเจอ
ค่ะ อื ม อืม นอกจากนี้นะคะ กระทรวงการคลังของสหรัฐนะคะ ก็เสนอห้ามสถาบันการเงินของสหรัฐทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนี่ย ห้ามเปิดบัญชีหรือรักษาบัญชีนะคะในนามของฮุยวันกรุ๊ปนะคะ
อืม
โดยนายสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์ม Marketplace
อืม
ให้กับกลุ่มของเกาหลีเหนือและกลุ่มอาชญากรข้ามชาตินะคะ ที่ขโมยเงินเป็นหลักหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐจากชาวอเมริกันในทุกๆวันค่ะ นอกจากนี้สหรัฐเนี่ยก็ได้ตัดการเข้าถึงบริการธนาคารที่เป็นตัวแทนของฮุยวันกรุ๊ปนะคะ ซึ่งจะทำให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยฟอกเงินที่ได้มาโดยมิชอบลดน้อยลงด้วยนะคะ
อืม
นอกจากนี้นะคะสหรัฐเขาก็จริงจังมีการตัดช่องทางในการทำธุรกิจของฮุยวันกรุ๊ปในสหรัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นการที่ได้เงินมาโดยไม่ชอบนะคะ เพื่อทำให้การฟอกเงินเนี่ยลดน้อยลงนะคะผลิตภัณฑ์ของฮุยวันกรุ๊ปนะคะที่เกิดขึ้นมาเพื่อบังหน้าการฟอกเงินนะคะ
อืม
ก็ได้แก่การชำระเงินผ่านฮุยวันกรุ๊ปนะคะ การทำธุรกรรมซื้อขายเหรียญฮุยวันคริปโตนะคะ
อืม
การซื้อขายสินค้าผิดกฎหมายนะคะ ผ่านตลาดหัวหวางการันตีนะคะ การสืบแล้วก็ในการสืบสวนพบว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมีกิจกรรมผิดกฎหมายดังนี้นะคะ ก็คือฟอกเงินไปแล้วกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทโอ้มหาศาลนะพี่เนง
อือหือ เยอะมาก
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีการช่วยเกาหลีเหนือฟอกเงินด้วยที่ได้จากการโจรกรรมทางไซเบอร์นะคะ สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ มีการฟอกเงินผ่านการหลอกลงทุนเหรียญดิจิทัลนะคะ สามสิบหก ล้านดอลลาร์นะคะ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีการฟอกเงิน
อืม
สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เก้าพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ จากการหลอกลวงทางไซเบอร์อื่นๆ รวมกันประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทนะคะ
อือหือ
โอ้โห เป็นเงินดำจริงๆค่ะ
เนี่ยนะเงินตั้งแสนกว่าล้านใช่ไหมที่ตรวจเจอนะแต่พี่เชื่อว่ามันน่าจะเป็นอาจจะถึงล้านล้านนะไอ้ขบวนการฟอกเงินต่างๆในแบบธุรกิจสีดำเนี่ย
ค่ะ อา อืม ค่ะ
ที่ตรวจไม่เจอไงเพราะส่วนมากพวกนี้เก่งใช่ไหมแล้วก็ไปฟอกผ่านอะไรนะบล็อกเชนผ่านคริปโตหูใครจะไปตามเจอใช่ไหมหายไปกับสายลมก้อนเมฆไปเลยเนี่ย
ใช่ อืม ใช่แล้ว อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้แหละมันเม็ดเงินมันมหาศาลมากเราถึงสงสัยไงว่า
ค่ะ ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจที่จะผลิตหรือ
อืม อืม
เอาจริงเอาจังกับการส่งออกอุตสาหกรรมอะไรต่ออะไรที่จะสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศให้มันแข็งแกร่งเพราะไอ้เงินตรงนี้มันมหาศาลมันมโหฬารไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดได้เลยว่า
ทำอุตสาหกรรมอะไรหรือเปล่า อืม ค่ะ อืม
เรื่องตรงนี้นะรัฐบาลไทยเนี่ยในช่วงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพูดถึงแต่เรื่อง
ค่ะ
entertainmentcomplex คาสิโน
ใช่
กฎหมายจะทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายโอ้โหเป็นพี่สมมติพี่ทำธุรกิจเทาอยู่นะพี่ไม่พอใจเลยเหมือนแบบ
อืมๆค่ะ อืม
เธอจะมาแย่งเออมีคู่แข่งสำคัญแล้วก็
<chuckles> มีคู่แข่งนะเออ สร้างคู่แข่งนะ
แกเคยเป็นลูกค้าฉันตอนนี้แกคิดจะทำเองแล้วโอ้โหเพราะฉะนั้นนะแน่นอน
อืมๆอา เออ
มันต้องเป็นที่ไม่ถูกอกถูกใจกับบรรดาผู้นำของกัมพูชาอย่างแน่นอนและยังมีเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องนะคะที่กัมพูชาเนี่ยไม่พอใจไทยแต่อย่างว่านะก็ต้องดูกันไปว่ารัฐบาลชุดนี้น่าจะยังไงต่อไปนะคะแล้วไทยเนี่ยจะแก้มือเรื่องตรงนี้ยังไงแต่ถ้าสมมุติมันไม่มีคาสิโน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ย
อืม
ใครอยากจะทำธุรกิจดำก็ทำไปนะเราจะไม่เอาชาติของเราไปทำธุรกิจดำถ้าเอกชนตรงไหนอยากทำธุรกิจดำก็ให้เขาทำไปแล้วมันก็เป็นคนผิดกฎหมายใครตรวจจับได้ก็คุกแล้วกันนะขึ้นศาลกันไปนะแต่ในนามประเทศชาตินะเราเป็นอีกเสียงหนึ่งที่เราไม่เห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อตรงนี้ไม่มีนะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ
กัมพูชาก็อาจจะเสียงเบาลงก็ได้นะอาจจะแบบว่า
อาเป็นไปได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้มายุ่งกับเรามากมายนะต่อไปก็เรื่องน้ำมันก็ต้องไปสู้กันไปว่าในอ่าวไทยจะไงต่อไป
ค่ะ ค่ะ ยังต้องสู้กันต่อนะ เรื่องน้ำมันเนี่ย ห้ามยอมเด็ดขาดเลยค่ะ
ก็ต้องว่ากันไปสู้กันไปจนกว่าจะถึงที่สุดนะคะเอาละค่ะนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ